น้องแอบิเกลล่าสุดกับการอัพสกิลความยิ้มหวานที่ใครเห็นแล้วก็ใจละลาย เป็นซุปตาตัวน้อยที่ฉายแววความน่ารักมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตที่ทำเอาพี่ป้าน้าอาและชาวเน็ตโดนตกกันยกใหญ่ และตอนนี้นะคะน้องเกลก็อายุครบ1 ขวบแล้ว พัฒนาการน่ารักสดใสสุดๆ และเราก็มักจะเห็นน้องเกลนั้นไปทำงานกับคุณแม่ชมอยู่บ่อยครั้งด้วยค่ะโดยล่าสุดนะคะโพลิพัทจัดให้ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแอบิเกลเป็นการอัพสกิลการยิ้มหวานที่หลายคนเห็นแล้วถึงกับใจละลาย งานนี้พี่ๆแฟนคลับต่างชื่นชมบอกว่าน้องเกลเปียผมได้แล้ว ละลายหมดแล้วน้องเกลหวานมาก ฝ่าย entertain พนักงานในโพลิพัทน่ารักจังเลย ยิ้มหวานให้ขนาดนี้พี่ๆตกหลุมรักไม่ไหวแล้วค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ